เรื่อยๆนะครับก็ขอต้อนรับนะครับไม่ว่าจะเป็น
โอ้โห เอารถไถมาเลย
รถดำนะครับรถแบ็คโฮ
นี่
รถเกรดรถไถนะครับขณะนี้เดินทางมาถึงกันอีกสายหนึ่ง นะครับกันอีกคณะหนึ่งแล้วนะครับทางคณะกรรมการวัดสนามชัย
โอ้โหเอาเครื่องไม้เครื่องมือมาเต็มเลยครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดำซิ่งดินด่วนครับผม
ก็ขอต้อนรับนะครับรถดำสายบุญนะครับที่เดินทาง
ก็อยู่ที่วัด
มาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับที่เดินทางมาจากจังหวัดตราด
สนามชัยครับ โอ้ดูท่อครับ
นะครับที่เดินทางมาจากจังหวัดระยอง
ท่อโหดท่อโหด
นะครับก็ขอต้อนรับนะครับพี่น้องทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
มาจากระยอง โอ้ ท่อเขาทรงเดียวกันเลย
เดินทางนะครับมาจากจังหวัดระยองนะครับจากสามย่าน จากวังจันทร์เนินหยอง
โอ้โห
เขาชะเมา
อันนี้ก็จะเป็นรถเล็กครับ
กระแส
เขาเรียกว่ารถกระป๋องก็ว่าได้ครับ
เกาะอิฐ นะครับแล้วก็พี่น้อง
อู้คันนี้
นะครับที่เดินทาง
มา
นะครับมาจากจังหวัดจันทบุรีเองก็ดีนะครับจากกระดิ่ง นะครับจากมะขาม
ท่อก็จะคล้ายๆกันนะ
จากขลุง พี่น้องจากจังหวัดตราดนะครับแล้วก็พี่น้องทุกท่านนะครับทางคณะกรรมการวัดสนามชัยนะครับขอต้อนรับพี่น้อง
ฮีโน่ สวยงามสวยงาม
ทุกท่านเลยนะครับเดินทางมาถึงกันอีกคณะหนึ่งนะครับอีกสายหนึ่ง
มีแต่ฮีโน่เลย
ครับที่เดินทางมาถึง
โอ้โห
นะครับไวยาวัจกรคณะกรรมการวัดสนามชัยให้การต้อนรับ
ไป
รถรับสายบุญ
มีแต่สายบุญครับ รถบรรทุกของเรา
นะครับนำโดย ช่างแมคโครช่างด่วน นะครับจากจังหวัดจันทบุรีนะครับวันนี้ได้นำสมาชิกทีมงาน
นี่รถใหญ่ก็มาครับนี่
รถดำสายบุญนะครับว่าจะเป็นรถดำเล็กรถดำใหญ่ นะครับรถดำพ่วงนะครับจากวัดสนามชัยในวันนี้
เอาหาที่จอดกันได้ครับ
นะครับ ซึ่งเป็นแถวแนวนะครับยาวออกไปจนถึงบริเวณนอกวัดนะครับตอนนี้ก็จอดเรียงแถวนะครับเป็น ระเบียบเรียบร้อยนะครับก็ได้มาร่วมกัน
โอ้เจ้ายักษ์ เจ้ายักษ์ครับ
นะครับเห็นแล้วชื่นใจนะครับแทนคณะเจ้าภาพนะครับ
ยักษ์ใหญ่เลยดิ
ที่วันนี้ได้นำทีมงาน มาร่วมทำบุญ นะครับนำหินปูนทรายนะครับขณะนี้เดินทางมาถึงอีกคณะหนึ่งนะครับด้วยกันหลายคันรถ
สายโหด มา
นะครับด้วยกันหลายคันรถนะครับคณะกรรมการให้การต้อนรับนะครับน้ำดื่มเย็นบริเวณด้านหน้านะครับแล้วก็ท่านใดที่จะ
เสียงท่อเนี่ย โหดจัดเลยครับ เจ้ายักษ์ผมก็จะสไตล์นี้แหละ
รับประทานอาหาร
ทรงกระบะก็จะประมาณนี้แหละ
นะครับก็ขอเชิญยังโรงครัวได้เลย
แต่ว่า
นะครับวันนี้เรามา
กระบะจะมีเสา
ร่วมกันทำบุญนะครับกับทาง
โอ้โห หอมจัด
ทำบุญทีละน้อยแต่ทำบ่อยก็ท่านจะเพิ่ม
เฮ้ เสีย หอนหน่อยครับ
เดินมา
นี่
วัดสายคน ย่อมเดือดร้อนด้วยภพที่ตกลงนะครับวันนี้มาร่วมกันทำบุญนะครับก็มีช่างภาพ นะครับบันทึกภาพ
อู้สายควันก็นี่
นะครับไว้เป็นที่ระลึกนะครับกับทาง สายที่ของทาง รถดำนะครับเดินทางมาถึง นะครับกันอีก
สวัสดีครับ
คณะหนึ่งนะครับก็จะได้ประกาศต้อนรับนะครับเดี๋ยวรอให้ครบนะครับรอให้พร้อมกันก่อนนะครับแล้วเราก็จะได้ทำพิธีนะครับถวาย หินปูนทรายนะครับตอนนี้จอดเต็มบริเวณสนาม
ฮีโน่เยอะมากครับ
นะครับบริเวณสนาม
ไม่จะมีอีซูซุเลย
นะครับใจนะครับพี่น้อง ที่มีลูกมีจิตศรัทธานะครับหลั่งไหลเดินทางนะครับมาร่วมกันทำบุญกับทางวัดสนามชัยนะครับปูนหินทราย
แหม นานๆครับจะได้เห็นรถแนวนี้ครับ เป็นยังไงครับมีแต่ฮีโน่เลยครับนี่
ในการที่จะก่อสร้างนะครับศาลาปฏิบัติธรรม
หาอีซูซุไม่เจอเลยครับ
นะครับและพี่น้องทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะค่รับเสียเชิงตรงจากหนองคัน
นี โอ้พี่หลงก็มาครับ
นะครับเสียเชิงตรงจากหนองคัน
ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่
นะครับเสียตาภูลสวัสดิ์ นะครับท่านทานไดนาโม
นี่ FTR 240
เสียเอโบสะอาดนะครับเสียตูสวนอุดมทรัพย์นะครับเสีย
โอ้
หมีจันทบุรีนะครับเสียติอะไรซิ
ช่วงล้อนี่น่าจะ3 เมตร 8 ได้ครับ
นะครับเสียกรพยัคฆ์บุรพา
นี่ดูท่อโหดมาก
จาก ระยองนะครับเสียนงจากเขาชะเมา เสียณัฐพงศ์จากกองดินนะครับแล้วก็พี่น้องทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ทางเจ้าภาพที่ให้ผมประกาศต้อนรับเพิ่มเติมนะครับแจ้งชื่อมาได้เลย
ตัวนี้น่าจะเป็นรถห้างครับเพราะว่าจะมีที่
นะครับเพราะมีคณะสายบุญนะครับเดินทาง
วาง ยางอะไหล่ด้วยครับ
มากันคณะ นะครับจะเป็นจากจังหวัดตราดนะครับจากจังหวัดระยองนะครับจากจังหวัดจันทบุรีนะครับพี่น้องเดินทางนะครับมาร่วมกันทำบุญ
เสียงโหดจัดเลย โอ้เจอแล้วอีซูซุ
สมาชิกทีมงานนะครับของรถรับสายบุญ
โอ้โหนี่ครับ
นะครับเดินทางมาถึงทางวัดสนามชัยในวันนี้นะครับคณะกรรมการวัดสนามชัย
ทีมงานไกลเรอร์ครับเสียเอ
ให้การต้อนรับพี่น้องนะครับทุกท่านเลยนะครับเดินทางมาถึงเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับเมื่อพร้อมนะครับเราก็จะได้ทำพิธี
ท่อโหดมากครับ
นะครับถ้าหากพร้อมนะครับมาครบ
ท่อโหดจัดเลยพี่น้อง
นะครับเดี๋ยวทางเจ้าภาพแจ้งมาได้เลยนะครับถ้าหากมาครบทุกสายทุกคณะนะครับเราก็จะได้เริ่มทำพิธีถวายหินปูนทรายให้กับทางวัดสนามชัย
โอ้นี่ครับ กระบะเจ้ายักษ์ก็จะ มีเสาแบบนี้แหละ
นะครับตอนนี้ก็รอกันอีกสักครู่หนึ่งนะครับพี่น้องทยอยเดินทางมากันเรื่อยๆนะครับให้การต้อนรับพี่น้องทุกท่านเลยนะครับแล้วก็น้ำดื่มเย็นๆนะครับบริเวณด้านหน้านะครับคณะกรรมการเราช่วยกัน บริการ นะครับที่พี่น้องที่เพิ่งเดินทางมาถึง นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมนะครับหรือเครื่องดื่มชูกำลัง นะครับน้ำดื่มน้ำเย็นๆนะครับบริการ
ที่จอดน่าจะพออยู่ครับ
ให้กับคณะสายบุญนะครับรถตามสายบุญที่เดินทางมาจากสถานที่ต่างๆนะครับนำโดยรถช่างวง ก็เป็นช่างด่วนเจ้า
สวยอ่ะ
นะครับรถท่านวันที่จะ เดินทางมาถึงที่วัดสนามชัยในวันนี้นะครับเดี๋ยวได้
แต่ไม่มีแล็บลายนะเขาจะเน้นสีเดียวล้วนเลยครับ สวัสดีครับผม
ได้ไหม ที่ไปวิ่งเฟืองทุเรียนครับผมอ่ะ
เหรอ เดี๋ยวคิดก่อน ที่ขับแมคโครใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
<laughs> จำได้แล้ว โอ้ ไหนมาคันไหนอ่ะ
ผมไม่ได้มาผมโอนค่าหินมาแล้วรถปิกอัพมาอย่างเดียวไม่ได้มา
ครับครับครับ นี่ทีเด็ด <laughs> โอ้เดี๋ยว คันนี้เลย โอ้โห โอ้รถไฟฟ้าหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับ
เนี่ยตรงนี้ยังจอดได้นะ
สายบุญนี่ไม่เกี่ยวกับเล็กเกี่ยวกับใหญ่นะครับ สิ่งสำคัญก็คือหัวใจเดียวกันนี่แหละครับนี่
นะครับได้รับประทานอาหาร
โอ้มันใหญ่มากเลย
ของทางวัดหนองไทรได้เลยนะครับถ้าหากพร้อมนะครับทางคณะกรรมการวัดแจ้งได้เลยนะครับถ้าหากจะพร้อมในการทำพิธีถวาย
ยังมาอีกเรื่อยๆครับ นี่เป็นรถกระบะ โอ้จะเทตรงไหนหมดเนาะนี่ดราก้อน ท่อโหดจัด คันนี้นี่เอารถไถมาเองเลยนะ มาดูรถโซนระยองกันหน่อยครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฮีโน่ครับ อันนี้เครื่องเท่าไหร่ครับ 150 แรงม้าเหรอ
ไอ้เหี้ยประธานนัดไม่ยอมมาติดงาน
นี่มาจากระยอง
นี่คุณนะครับเนี่ย
อ่ะเสียนม
คุณนะครับเนี่ยคนนี้
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยพาท็อปแท็บมาด้วยเหรอ โอ้โห
พามาด้วยครับตัวไม่มาแต่ใจมา คุณไหมครับคนนี้นี่เจอคนดังครับ
ไม่คุ้นเลย นี่มาทีมงานนี้เหรอ
ครับ
นี่รถมาหมดยังนี่
รถกระป๋องมาหมดแล้วนะ
รถป่องมาหมดแล้วเหรอ ไหนรถเสียคันไหน
นี่ไง
เนี่ย เอ๊ะทำไมเขาใช้ฮีโน่กันเยอะจัง ฮะ
ฮีโน่ล้วนๆเลย
เออ
มันทนครับ
หาอีซูแทบไม่เจอเลยอ่ะ ทีมงานเสียหนมครับมาจากเขาชะเมา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทรายนะเนี่ยเอาทรายมา นี่ รับพรรับพร อู้นี่บริการน้ำดื่มครับ นี่ครับ มีน้ำอะไรอร่อยๆครับ
อร่อยทุกน้ำเลยครับ
โอ้อร่อยทุกน้ำ <laughs> ไหน
เครื่องดื่มว่าพี่อยากกินทิ้งได้มา
น้ำเปล่ามีไหม
น้ำเปล่าหมดแล้วพี่
หมดแล้ว ไม่มีเลยมีแต่กระทิงแดง
ครับ นี่นะพี่
มา
เอาอยู่ขอถ่ายรูปด้วยครับ
ครับ
FC
โอ้ครับผม เปิดให้ผมหน่อยครับ <laughs> นี่ครับ หิวจัดเลยฮะ เดี๋ยวพาไปดูไอ้ตัวใหม่ล่าสุดของฮีโน่เสียนม มา นี่เหรอ
ครับไฟตาดูตรงไฟตาจะมีหลอดไฟ
กี่แรงม้านี่ ดูตาดิตาสวยดีดิ
ครับเนี่ยสองตัวตัวใหม่หมดเลย
ฮีโน่ก็เรียกฮีโน่รุ่นไหนนี่
ดู
ฮะ
โทเอ็กเบิร์ด300
ดูโท
ครับแต่แถวนี้จะเรียก150
150แรงม้าเหรอ
ครับ
อู้แรงอยู่นะ
แรงครับ
โอ้โหกี่สูบ5 สูบ 5สูบเนาะ
ส่วนใหญ่แล้ว 170 อ่ะ 4ครับ
4เหรอโอ้4สูบ4สูบ
4สูบเทอร์โบอินเตอร์
4สูบเทอร์โบอินเตอร์
คันนู้นจะเป็น 15B
ไหนตัวไหน
ครับคันนู้นคันเขียวอ่ะ
โอ้ตัวนี้ใส่หมวกด้วย
ยุ่นหมดเลยครับเนี่ยสองคันเนี่ย
ยุ่น อันนี้อะไรตัวเก่าตัวนี้เนาะ
เก่าครับ136เทอร์โบ 5B
ร้อยเท่าไหร่นะ
136ครับเข้ากับ 136
136 ตัวนี้ล่ะ
เข้ากัน150
โอ้ตัวนี้ตัวใหม่ใช่ไหม
ตัวนี้จะเป็นตัวแรกหรือเปล่าตัวแรก
ฮะ โอ้สวยเด็ตัวนี้ กระบะต่อที่ไหนเนี่ยอย่างนี้
ตรงนี้จะเป็นแถวสามย่านนะครับ
โอ้ อันนี้อะไรครับ
นับรถครับเดี๋ยวแจกวัตถุมงคล
โอ้นับรถ นับรถ อ๋อตอนนี้กี่คันแล้วตอนนี้
หกล้อกี่คันดำเล็ก ดำเล็กก็เป็นร้อยแล้วมั้งครับแล้วหกล้อต่างหาก
อ๋อ โอ้ อันนี้สวยเนาะ
พี่วุฒิมากลับตอนไหนเนี่ย
น่าจะกลับพรุ่งนี้อ่ะ ตัวนี้ก็150แรงม้าเหรอ
ครับ
รถป๋องมาเยอะมากอันนี้อะไรนี่
เหมือนกันเนี่ย150เหมือนกันเนี่ย
อันนี้ล้อแม็กเหรอ
ฝาครอบ
ฝาครอบเหรอ
ครับ
โอ้
คันนี้เพิ่งเสร็จเนี่ย
150 เหมือนกันเหรอคันนี้
อันนี้เพิ่งเสร็จ
อันนี้ใหม่เลยนะ
เพิ่งเสร็จครับ
โอ้
รถเป็นตัวแรกเหมือนกันเนี่ยเอ้ยตัวนี้ตัวใหม่เหมือนกันแต่รถไปคว่ำมา
สวยดีสวยดี
กระจังอันนี้เลยนะเนี่ยกระจังไม่มีใครมีเลยนะ
ไหน
เนี่ยคันนี้ครับ กระจังไม่เหมือนใครเลยนะ
ไหนคันไหน
เนี่ยคันเนี้ย
เนี่ย
ของแต่ง สุดๆเลยครับ
โอ้ไฟสวยมากเลยดูดิ
ของแต่งสุดๆเลยเนี่ย
ไฟโปรเจคเตอร์เลยเนี่ย
เบิกยุ่นหมดเลยเนี่ยคันเนี้ย
<laughs> ดูไฟดูไฟ ดูท่อเขา
กระจกก็กระจกตัวท็อป
ดูภายในได้ไหมเนี่ย
ของไม่อยู่เลยครับ
เจ้าของล็อกรถไหมเนี่ย โอ้ล็อกครับ เอาหินมา โอ้ สุดยอดเลยทีมงานสายบุญเรา เสียนมรถป๋อง เขาเรียกรถป๋องใช่ไหม
รถป๋องครับ นี่เป็นทีมงานผมหมดเลยเนี่ย มีติ๊กเกอร์พร้อม
สามแฝดอะไรคืออะไร
38ทีมงานเขามีลูก3 คนแฝด3 คน
แล้วทีมงานแมคโครที่มาเนี่ยรู้จักไหมนี่
อันนี้ของเสียทรัพย์ครับ
เนี่ย ฮะ
ของเสียทรัพย์
มาจากไหนกัน
เนี่ยรถอยู่แถวเนี้ยแหละ
ดูสาว สงสัยเล่น TikTok แน่นอนเลย ใช่ไหม ครับ บุยมุกน้อย มุกน้อยเขาไม่มาหรอกไกล <laughs> เออไปรับเลย ไปรับเลยไปรับเลย <laughs> ฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ทางวัดจะทำพิธีนะครับ
ทุกท่านที่
พิธี
ไม่ว่าจะเป็นรถ
น่าจะให้พร
ล้อรถสี่ล้อนะครับขอเรียนเชิญ
นี่ประกาศแล้ว
ที่ศาลาหลังใหญ่นะครับเพื่อทำพิธี ถวายหินปูนทรายนะครับ